หนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดหก หนึ่งเก้าศูนย์ รางวัลที่สองครั้งที่สี่ ห้าศูนย์ศูนย์ แปดเก้าหก ห้าศูนย์ศูนย์ แปดเก้าหก รางวัลที่สองครั้งที่ห้า สี่หนึ่งสี่ สามสองสอง สี่หนึ่งสี่ สามสองสอง รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด เก้าสี่ศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าสี่ศูนย์ รางวัลที่สามครั้งที่สอง แปดแปดห้า หกเจ็ดหนึ่ง แปดแปดห้า หกเจ็ดหนึ่ง รางวัลที่สามครั้งที่สาม ศูนย์สองห้า เก้าหนึ่งแปด ศูนย์สองห้า เก้าหนึ่งแปด รางวัลที่สามครั้งที่สี่ แปดห้าแปด ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แปดห้าแปด ศูนย์หนึ่งหนึ่ง รางวัลที่สามครั้งที่ห้า หนึ่งสี่เก้า หกห้าสี่ หนึ่งสี่เก้า หกห้าสี่ รางวัลที่สามครั้งที่หก เจ็ดสามหก สามสองเก้า เจ็ดสามหก สามสองเก้า รางวัลที่สามครั้งที่เจ็ด ห้าสี่หนึ่ง สองแปดหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง สองแปดหนึ่ง รางวัลที่สามครั้งที่แปด หนึ่งห้าห้า แปดหกสาม หนึ่งห้าห้า แปดหกสาม รางวัลที่สามครั้งที่เก้า ห้าแปดสาม แปดหนึ่งหนึ่ง ห้าแปดสาม แปดหนึ่งหนึ่ง รางวัลที่สามครั้งที่สิบ แปดห้าแปด สามหนึ่งเก้า แปดห้าแปด สามหนึ่งเก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สามหกสี่ สามหกสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เจ็ดสามสาม เจ็ดสามสาม รางวัลเลขท้ายสองตัว แปดแปด แปดแปด
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะท่านที่โชคดีถูกรางวัลกรุณานำบัตรประชาชนบัตรข้าราชการหรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านติดตัวมาด้วยเพื่อสะดวกในการขอรับเงินรางวัลและท่านจะติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีหรือติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศโดยการขึ้นเงินรางวัลที่ธนาคารสามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งค่ะที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีได้ทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเสร็จสิ้นแล้วจะขอยุติการถ่ายทอดเสียงและการถ่ายทอดสดลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลคือเงินอธิษฐานของปวงชน เรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของกันทุกคนในรางวัลใหญ่รางวัลเล็กหลากหลาย